สวัสดี FC แฟนเพจตะกร้อโนเนมทุกท่านนะครับแล้วก็ FC ทางช่อง YouTube ตะกร้อโนเนมด้วยนะครับ เหลี่ยมนี้ครับเฟส7ครับโปน้อยครับ กับน้องเปิ้ลนะครับ เดินสายมาสัมภวุฒินะครับ วันนี้ครับขอปะทะกระติ๊บน้อยครับกับปอนสวนเบนนะครับในเหลี่ยมหลังเท้านะครับเสิร์ฟหลังเท้าล่างครับข้ามหลังเท้าฟรีสไตล์นะครับได้ทั้ง4คนเลยนะครับ ชิงเงินรางวัลครับขั้นต้นนะครับอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับวันนี้ครับอาทิตย์เย็นๆครับ แอดมินมาช้านะครับวันนี้เมื่อคืนก็อยู่สนามพัฒนาการครับ ถึงเช้าเลยนะครับ ช่วงวอร์มครับก็ดูฟอร์มกันไปนะครับฝั่งโน้นเป็นฝั่งเฟส7นะครับ เรียกว่าฝั่งนี้ถือว่าเป็นเจ้าบ้านรับแขกนะครับกระติ๊บน้อยก็มายืนพื้นรับแขกอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ก็แทบจะทุกอาทิตย์นะครับถ้า ไม่ติดธุระที่ไหนครับกระติ๊บก็จะมารอรับแขกอยู่สนามสัมภวุฒิเรานะครับ ใครที่อยากปะทะมีเหลี่ยมนะครับก็เข้ามาจีบเหลี่ยมได้นะครับถึงจะไม่ได้ลงรายการก็ได้เตะนะครับ ส่วนน้องปอนครับทีมงานสวนเบนครับก็อยู่ที่นี่ทุกอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่าพังอัดสวัสดีครับ นี่นำทีมโดยนะครับเจนาครับก็พาลูกทีมครับมาอยู่ที่นี่ standby รอรับแขกเลยนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้ตั้ง ขาตั้งกล้องนะครับใช้ถือเอานะครับอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูฝั่ง ทางด้านนู้นนะครับให้ไปดูโฉมหน้านักกีฬานะครับ โปรน้อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ โปรน้อยนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับน้องเปิ้ลนะครับดูโฉมหน้ากันให้ชัดๆสวัสดีครับสวัสดีครับ จากเฟส7นะครับคู่นี้นะครับ ก็โปรน้อยก็ปกติก็อยู่ที่นาปานะครับ
เท่าไหร่นะ
73 73เอาละครับ จะเจอกัน13แต้มครับคู่นี้ครับ เป็นเจ้าบ้านได้เสิร์ฟนะครับเป็นเสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับข้ามหลังเท้าฟรีสไตล์ครับโปน้อยลูกแรกครับยกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เอาครับเติมแต้มแรกนะครับเป็นของเจ้าบ้านนะครับ ยกถอยหลังนะครับ เอาละครับอาจจะหมุนนิดๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ กระติบครับโยงหลังมาครับ เปิดได้ครับ โปน้อยยกไปแล้วครับ ติดกระติบครับอาปอน โอ้โหยังไม่ได้แต้มครับ มองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับวันนี้ต้องขออภัย FC นะครับ
เอามาเสิร์ฟ200แล้วมาเสิร์ฟ200
อาจจะเข้าไปตอบทีหลังนะครับ
แต้มขึ้นไปแล้วนะพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพจตะกร้อโนเนมนะครับเกมเสิร์ฟของโปน้อยครับ เสิร์ฟหยอดไปครับโอ้โหดีครับ โอ้โหลูกไหลบนหลังเท้ากลับไปฝั่งตัวเองครับ
เสิร์ฟยิ่งกว่าเราเสิร์ฟแปรอีก
เอาละครับ โอ้ให้ดูมุมเกมเสิร์ฟก่อนครับ1-1ครับ เสิร์ฟหยอดครับโอ้โหเขาวัดหยอดอย่างเดียวครับเพราะว่าเสิร์ฟ ไปแรงนี่ครับก็รับกันได้อยู่แล้วนะเวทนี้นะครับ ทักทายทุกท่านเลยนะครับ เสิร์ฟมาครับเปิ้ลเปิดไปครับ โอ้น้อยยกครับล้นไปครับน้องปอนน้องดูกระติบครับ เตะแก้มาครับ ยกดีครับ เอาละครับให้ดูเหลี่ยมกันเหลี่ยมเทพๆนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ กว่าจะได้มาเจอกันนะครับ ก็ต้อง มีเวลาจริงๆนะครับ มีโอกาสนะครับ1-1นะครับ เสิร์ฟไปครับปอนเปิดครับกระติบโยกครับสไตล์เดียวกันครับลูกยกครับ
ปิด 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 ปิดแท็บเล็ตมุมไว้มา
ครับเปิดแท็บเล็ตให้หน่อย กระติบเปิดมาเปิ้ลเปิดครับ โบน้อยยกสวยครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ5-4ต่อ
สกอร์นะครับ2-1แล้วครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้โหลูกนี้ถ่ายแล้วแหมวิธีลูกครับ เลือกกลุ่มให้หน่อยเดต้า
อะไรนะ
เลือกกลุ่มให้หน่อยดิ
กลุ่มอะไรอะ
กลุ่มแชร์
พี่จะเอากลุ่มอะไรอะ
แชร์แหลกลาน
เสื้อเขียวกันไป
เดี๋ยว สักครู่นะ
อะไรนะ
มา
จับแบบนี้แหละ3-2มือที่จับคนไปไหน
โลดฟันดาบมาเปล่าครับ ไม่เห็นนะครับโลดฟันดาบไม่เห็นนะต้าน้องเห็นไหม เอาละครับ ต้าถือได้ไหม ถือไว้งั้นเผื่อมีคอมเมนต์ โอ้น้อยเสิร์ฟไปครับหยอดกับปิ๊บยกขึ้นมาครับปอนเอาละครับ ภาพมันเป็นยังไงวะ ทิ่มไหม ภาพทิ่มไหมนี่ เอาละครับ1-2ครับตามหลังอยู่ครับเจ้าบ้านเปิดสวยครับโปน้อยยกขึ้นไปต้องวิ่งหน่อยครับลูกนี้ไม่ทันครับ โอ้ยกต่ำครับลูกนี้ เอาตีเสมอครับ2-2ครับเจ้าบ้านครับ ถือสบายๆก็ได้ ถือสบายๆก็ได้ ถ้ามีคอมเมนต์ก็บอกกัน2 เท่ากันนะเกมเสิร์ฟของกระติ๊บครับโปน้อยนิ่งมากครับ เอาติดเกี่ยวแล้วครับปอนว่าไง เอาละลูกสูงกว่านะครับลูกยกนะครับเตะง่ายกว่านะครับ ก็เน้นเสิร์ฟข้ามนะครับเสิร์ฟแปรไอเสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับ ดูลูกยกวัดลูกยกนะครับ เอาต่อ2ครับ เปิดครับดูลูกยกครับล้นไปแล้วครับกระติบ1 2สวยครับ ไปครับเจ้าบ้านขึ้นอีก1แต้มครับเป็น4-2แล้วครับ ตัวแปรนะครับอยู่ที่ตัวยกนะครับ โอ้จานรถฟันดาครับเดินไปผ่านกล้องเมื่อกี้ครับ FC ครับ4-2ครับ เกมเสิร์ฟของกระติ๊บครับ มาที่โปน้อยครับยังไงครับ ยกไปได้ครับสวยครับ โอ้ลูกอย่างนี้ครับ เตะยากนะครับลูกนี้ครับขี่หัวเน็ตนะครับ
เคหะบางพลีชัดเจนดีครับ
เกหะบางพีชัดเจนดีครับขอบคุณมากนะครับ
กฟ20
อ๋อจากกลุ่มตะกร้อฟอ20นะครับ ขอบคุณนะครับเข้ามาแจ้งความชัดเจนนะครับ5-2แล้วครับกระติบ เสิร์ฟหยอดมาครับเฮ้ยยังได้อยู่ครับไม่ทันครับ โอ้ กระติบครับแผงฤทธิ์แล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟครับ ตอนนี้นะโปรน้อยนะครับ ยกต่ำบ้างยกไม่เข้าบ้างนะครับ ขออนุญาตแชร์เข้ากลุ่มด้วยนะครับจากเพจตะกร้อโนเนมนะครับอยากให้ชมไปพร้อมกันครับเปิด โปรน้อยยกไม่เข้าแล้วครับวิ่งเตะครับ นี่ครับอยู่ที่ลูกเปิดด้วยนะครับ เอาแล้วครับนี่ครับกางเกงชมพูครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เอาแล้วอยู่ที่ตลาดหุ้นครับจะออกหรือไม่ออกนะครับ น้ำอยู่6-2ครับ มาน้องปอนนะครับนี่ครับ นำทีมโดยเจ๊นางนะครับสแตนบายรับแขกอยู่ที่สนามสัมภวุฒินะครับ เอาละครับ
7-2
เอาถือไปเลยถือไปเลย เกมเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยครับ ยกขึ้นไป เตะไม่ข้ามครับ อ๋อสกอร์ไป8แล้วครับโอ้ว่า13แต้มนะครับ7แต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับ โอ้วันนี้น้องปอนมาหน้าตาสดใสครับสบายๆแล้วครับแต้มนำห่างนะครับ น้องปอนบอกว่าเก่งลูกเปิดนะครับเปิดได้กับกระติ๊บก็ยกได้นะครับ เอาเลยครับ สีหน้าครับสบายๆทั้งคู่นะครับเพราะว่าแต้มนำเยอะนะครับ เกมเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยครับ8-2ครับ เสิร์ฟเบาๆครับธรรมดาครับเปิ้ลเปิดสวยครับโอ้น้อยยกมาดีครับ โอ้โหติดหนึบเลยครับ เปลี่ยนส่งครับเป็นโอกาสของเฟส7ครับ รับหน้าที่เสิร์ฟโดยโปรน้อยนะครับ2-8ครับ เสิร์ฟหยอดมาครับบอลเปิดครับกระติบ ลูกยกชิวเกินครับ ก็บอกว่าลูกยกกระติบชิวเกินครับ
ขาเป็นมะเร็งเหรอ ขาเป็นมะเร็งเหรอ
8-2ครับ เสิร์ฟเข้ากลางไปครับโปน้อยจับ1 2สวยครับลูกนี้ครับเปิ้ลเตะฉีกเหมือนกันครับ ที่ว่ากล้องใสๆนี่คือแอดมินก็พยายามหลบลูกตะกร้อนะครับวิถีมานะครับ ทักทายทั้ง50ท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ ก็พยายามจะถือให้นิ่งที่สุดนะครับเกมเสิร์ฟของโปน้อยครับ2-8ครับ หลอกนิดนึงครับเอากระติบหันหลังยกแล้วครับ ยังได้อยู่ครับ โอ้ย ไปเข้ามุมซันแบ็กนะครับโอ้ต้องเตะฝืนนะครับลูกนี้ครับ
เขารับแต่หลังเท้าแล้วปอนอย่าลืมนะเตะให้ข้ามไปก่อนก็ได้
เราอยู่กันที่สนามสัมพุทธบางนานะครับตรงข้ามไปรษณีย์บางนานะครับ คู่นี้ก็ยืนพื้นนะครับ standby รับแขกอยู่ที่นี่นะครับ กระติบปอนนะครับ เหลี่ยมต่อไปก็น่าจะเป็นสวนเบนกับทางเฟส7นี่นะครับชลบุรีนะครับ ออกข้างครับโปน้อยครับ มีเพิ่มไหม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีกระบอก
เปลี่ยนส่งนะครับเป็นทางฝั่ง กระติบน้อยนะครับได้ส่งลูกนะครับ เสิร์ฟไปครับเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้โหยกมาครับสวยครับ ราคาครับตอนนี้ครับก็ ไปถึง6แล้วนะครับ2-8ครับ โอ้น้อย พอเปิดได้ครับกระติบยก พอเตะได้ครับโอ้โห หลายๆท่านนะครับเคยเห็น กระติ๊บน้อยนะครับเล่นเหลี่ยมนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เสิร์ฟไปครับเปิดสวยครับลูกนี้โปน้อยยกมาดีครับ เอาเราขอให้ล็อกอีกสักหน่อยนะครับทีม ชลบุรีนะครับ
ไอ้สีก็ลองนี่
ให้แต้มตีตื้นขึ้นมาอีกหน่อยครับจะได้มันนะครับ FC นะครับ อาจจะไม่ชินสนามนะครับชินไฟนะครับหรือว่ายังวอร์มไม่ถึงนะครับ เอาละครับน้องปอนเปิดครับเปิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ โอ้โหยกดันเข้าหัวเลยครับ <laughs> เปิดสั้นเตะสั้นนะครับ โอ้โห
เปิดดีแล้วนะลุง
อยู่ที่ประสบการณ์นะครับตัวยกนะครับ
ไปติดไป
ดีก็เปิดไปนู่น
ใช่เปิดเข้าซ้ายยกง่ายอยู่แล้ว
เปิดสวยครับ
โอ้ยหลับได้ไงวะ
โยกขึ้นมาครับ
ออก
แต่ก็ดีครับ
เฮ้ย3-3
ฝั่งนู้นได้3ใช่ไหม
เฮ้ยไลน์แมนเห็นออกหมดเลยนะ
ออกอย่างนี้
ออกเยอะออกเส้นนี้นะ
สวัสดีพี่กำนะครับ ที่บ้านประยุทธ์ชัดเจนครับขอบคุณนะครับ เก็บเสิร์ฟน้อยครับหยอดครับกระติบโอ้โหตัก คลาสสิกมากครับ โอ้โหเตะครับ ลูกมันต่ำนะครับลูกยกต่ำนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับแอดก็ชิง 10,000 บาทนะครับ ข้างในนะครับ 10,000 บาทนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับมีเยอะนะครับมั่นใจในตัวกระติบน้อยนะครับ
ที่ครับ
8-3 ครับ เอาครับยังมาได้อยู่ล้นมาครับน้องปอนกระติบโยครับ โอ้โหยกดีกว่าแปรอีกนะครับ
เฮ้ยหกหกหกไปร้อยหนึ่งลอง
แต้มมาแล้วขยับครับ9-3แล้วนะครับ
ด่วนด่วนเอาไปกินขนมร้อยเดียว อ้าวไม่มีอีกทีนี้ เดี๋ยวมันจะได้ลองเจ็บนะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณเฉลิมชาติด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เฮ้ยออก
ออกหลังนะครับลูกนี้นะครับ
ไม่เล่นเลยแล้วฟังเรียบร้อยพอแล้ว
ได้ยัง
ลำนี้มาเลย ผมไม่ได้เล่นสักบาทผมจะลองไปแล้ว
3-9ครับโปน้อยยอครับ
เขาต่อราคา4ไป800
โอ้โห
800จบ
หยอดกระติบไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยไปพันนึง จังหวะอื่นไม่น่าเล่นเลย เมื่อคืนเห็นตรงนี้มันเล่นเลยไม่เล่น ไม่จะร้องตรงนี้อย่างนั้นจะร้องลองสาม
9-3ครับ ติ๊บ จี้ไปที่โปน้อยเลยครับ ยกขึ้นมาสวยครับห่างหน่อยครับวิ่งเตะน้องปอนเปิด โอ้โหเปิดชิวมากครับ โอ้ยดันไม่เข้าครับ โอ้ครับแต้มยังไม่ขึ้นครับยังอยู่ที่9ครับ ทักทายน้องอาร์ตนะครับอาร์ตท่าเรือนะครับเข้ามารับชมนะครับทีมงานสวนเบญนะครับนำอยู่เยอะนะครับ ปอนกับกระติบน้อยขี่อยู่เยอะเลยครับ ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นต่ออยู่เยอะครับแต้มนำเยอะนะครับหลวยเป็ดชนะไหมครับหลวยเป็ดรู้สึกว่าจะพลิกแพ้นะครับ เตะกับเก๋บางจากนะครับ กระติบยก1 2สวยครับบอล เอาแล้วแก้ข้ามไปจังหวะ2เลยครับโอ้โห ขออภัยนะครับกล้องสั่นนะครับแอดมินหลบครับ ใสๆครับ น้องอาร์ตอยู่ไหนครับน้องอาร์ตครับ4-9ครับ โอน้อยครับเข้าช่องมาครับบอลเปิดสวยครับกระติบยก เปลี่ยนส่งนะครับ เอาแล้วครับ ปรึกษากันครับวางแผนกันครับ9-4ครับ เข้าช่องกลางเปิดได้เล่นเอง โอ้โหพลิกเน็ตมาดีครับ4-9ครับ กระติบจับ1 2ไม่เข้าแล้วก็ปอนวิ่งเข้ามาครับเตะแก้ไปครับ เอาแล้วเล่นเองนะครับ เสียแล้วนะครับสปิริตครับของกระติบน้อยครับ
สี่ลองสี่ลอง
ไม่โดนหลังเท้านะครับลูกเกี่ยวนะครับ เหมือนจะออกนะ ลูกลอยเหมือนจะออกนะ
ราคาไหนบอกหน่อยราคาไหนเร็ว
สี่ลองสี่ลอง
ผมจะลองเนี่ย
เอาแล้วครับมืดมาก็สว่างขึ้นนะครับ แสงจากไฟสนามนะครับ
เล่นยาก ไม่มีใครบอก
มองชัดเจนขึ้นนะครับเกมเสิร์ฟของโปน้อยครับ จี้มาที่ปอนครับกระโดดเปิดครับ ตีบยกต่ำหน่อยครับ โอ้โห
เออไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
เตะแก้ไขครับ
ไม่เป็นไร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 
เอาครับเปลี่ยนมุมนะครับลองไปดูฝั่งนี้มาครับ มุมสนามมุมนี้นะครับเกมเสิร์ฟกระติ๊บน้อยครับ เอาโปน้อยครับดับ1 2เตะได้นะครับลูกนี้น้องเปิ้ลครับ มองไม่เห็นแต้มนะครับ อ๋อฝั่งชลบุรีนะครับได้5แล้วนะครับ5-9นะครับ เอาละแอดมินก็ลุ้นนะครับ ให้ทางด้านชลบุรีครับขึ้นมาสัก2แต้มครับ ให้สูสีให้มันหน่อยครับกองเชียร์ครับ เตะแก้ไปครับนักเกี่ยวได้ครับเป็นแต้มไหมครับวิ่งไปน้องเปิ้ลเหนียวเข้าไป มาแล้วครับอีก1แต้มครับ เอาแล้วฝั่งนู้นมวยรองนะครับ6-9แล้วครับห่าง3แต้มนะครับ นี่ครับมีสีสันขึ้นมาอีกหน่อยครับ แล้วก็มันคลาสสิกคลาสสิกครับเราต้องดูกัน ยาวๆครับ เพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไลฟ์ให้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เน้นออกกำลังกายนะครับ จบเกมก็ เพื่อนกันเหมือนเดิมครับเรานักกีฬาด้วยกันนะครับ ไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยนะครับเพราะว่าหน้าจอมันเล็กนะครับมองไม่ทันนะครับ ใครเข้ามารับชมก็มองไม่เห็นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะดูมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามีอาคารบังนะครับก็เลยดูเหมือนไม่สว่างนะครับ9-6ครับ ไล่ไปที่น้องเปิ้ลครับ โอน้อยยกมาวิ่ง ออกหลังครับเพราะว่าวิ่งไกลไปหน่อยครับ
กล้าวัดลูกเติมเลยน้องแต้มเขาหลาย
ครับ น้องปอนกับกระติ๊บครับก็ปรึกษากันนะครับ เจ้าบ้านครับกระติ๊บปอนนะครับขึ้นนำอยู่10-6นะครับเป็นเกมเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยครับ เสิร์ฟจี้ไปที่น้องเปิ้ลครับเปิดครับดูลูกยกของโปน้อยครับไปไหนครับ ยกไม่เข้านะครับ แต่ก็เกม13นะครับชิง 10,000 บาทนะครับคู่นี้นะครับ นี่ครับ11-6ครับ เสิร์ฟหยอดครับน้องเปิ้ลเปิด เอาแล้วครับลั่นมาครับกระติบยกขึ้นไปครับโอ้โหสวยเหลือเกินครับ เอาครับอีกหนึ่งแต้มนะครับ ยังไม่เกมนะครับ12-6ครับครึ่งหนึ่งนะครับ ดูมุมเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยครับ12-6ครับจี้ไปที่โปน้อย แล้วก็ออกครับ ให้โอกาสทีมเฟส7หน่อยครับ ครับโปน้อยนาป่านะครับเอานะครับ เกมเสิร์ฟ
ถ้าเห็นลง
เอาละนักกีฬาขอ challenge นะครับ
มีสิทธิ์ดูได้ก็ดูไปถ้าเห็นว่าลงอ่ะ พวกเขาเล่นเขาเห็นว่าลง
ก็มันออกยืนดูอยู่
ไม่เห็นแต่อาวุธมันมั่นใจอาวุธมันมั่นใจ
มันออกไป challenge ทำไม
เอาละครับ ก็มีสิทธิ์ challenge นะครับหนึ่งครั้งนะครับ
เตะไปเถอะแต่ก็มันออก
ลูกมุดลงท้ายเส้นนะครับมุม
มีสิทธิ์ทะเลมันไม่เป็นไร ก็กลุ่มนะ อาจจะลงก็ได้
เอาแล้วคนเปิดกล้องไม่มานะครับวันนี้นะครับ
กล้องมาดิกล้องมา เห็นอยู่เมื่อกี้กล้องเดินแถวนี้แล้วแจกโพยอยู่
คนนี้ก็ป๋ายานะครับนี่ครับป๋ายาผู้ต่อต้านการพนันนะครับเอาละครับ
ทะเลาะการเถียงกันพวกเรื่องการพนันเนี่ยเบื่อมาก
challenge นะครับไม่ได้นะครับ เป็นตามกรรมการนะครับ โปน้อยส่งลูกนะครับยกห่างหน่อยครับ โอ้กลายเป็นดีครับ ลงท้ายคอร์ดครับ
เตะฉลาดมากเลยเตะดีท้ายเลยรับไม่ได้เลย
ยังมีรอยยิ้มนะครับเพราะว่าเป็นต่ออยู่ครับตอนนี้ครับรูปเกมนะครับ12-6ครับแต้มเดียวเกมครับ match point ครั้งที่2ครับ
เยี่ยมมาก
หยอดไปหาเปิ้ลครับจับ1-2จังหวะเตะจะดีกว่านะครับล่างเองนะครับ
ตัวยังไงมันตัวน้อยมันเตะ
อาทิตย์หน้ามีแก้แน่เลยคู่นี้
เอาละครับเป็นเกมรับด้วยนะครับ
น่าจะมาแก้ เขามั่นใจเขา
หยอดนะครับกระติบจับ1-2ครับ
วันนี้ความเป็นดันเล่นดีเตะไม่ค่อยเสีย เล่นผิดฟอร์มพูดง่ายๆ ว่ามันเล่นผิดฟอร์ม
match point ครั้งที่3ครับ12-6ครับ เสิร์ฟไปที่ใครครับเสิร์ฟไปที่โปน้อยออกข้างครับ มาดูเกมรับครับ เอาครับกระติบบีบไปตรงกลางครับเสิร์ฟเข้าช่องมาครับกระติบไม่ทันแล้วครับแบบนี้ครับ เสิร์ฟยัดหลังมาครับ ขึ้นมาแล้ว7แต้มครับ7-12ครับ เกมเสิร์ฟโปน้อยครับ มาหากระติบครับเจ็บ1 2น้องปอนห่างแล้วครับ เอาเกี่ยวได้ครับเล่นเองครับน้องเปิ้ลครับ โอ้โหมาแย่งเกี่ยวครับ มาอีก1แต้มครับทีมงานชลบุรีครับ2แต้มติดครับตอนนี้ครับ8-12ครับ ยังมีโอกาสนะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ8-12ครับโปรน้อยครับจี้ไปที่ใครครับ มาเข้าช่องครับกระติบกระโดดครับเอาครับยกพอได้ครับ เตะดีครับลูกนี้ น่าจะเปลี่ยนมุมเสิร์ฟครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่4ครับ12-8ครับ จี้ไปที่เปิ้ลไปไหนครับ ติดกองเชียร์ครับมาไม่ได้แล้วครับ โอ้ติดกองเชียร์ครับตะกร้อเกมครับโอ้ ทีมงานชลบุรีนะครับ ได้8แต้มนะครับ เอาเป็นชัยชนะของปอนติ๊บนะครับ ชาวบ้านครับรับเงินรางวัลไปครับ 10,000 บาทนะครับโอ้ ขอบคุณทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับตัดคลิปไปก่อนนะครับมีเหลี่ยมดีๆครับจะไลฟ์ให้ชมอีกนะครับ